ซึ่งซึ่งในคลิปนี้นะผมนะ เราก็ได้ทำการสร้างต้นคริสต์มาสต้นนี้ที่ใช้เวลาสร้างถึงหนึ่งเดือนนะครับนะ ก็ความขี้เกียจของผมเป็นเลิศ <laughs> ดูนะต้นคริสต์มาสมันก็ไม่ดีเด่เลยเลยนะครับ แต่ว่าผมใช้เวลาสร้างเจ้าต้นนี้เนี่ยเป็นเวลา หนึ่งเดือนเลยทีเดียวเชียว ว้าว ว้าวก็เลยทีเดียวนะครับผมนะเออ ก็นั่นแหละ <laughs> นะ หนึ่งเดือนก็เออถึงเวลาเป็นก๊อกแก๊กมากเลยกับไอ้ต้นไม้คริสต์มาสเนี่ยที่จริงลงตั้งแต่วันที่สามมาแหละนะ ลงตั้งแต่วันที่สามเดือนเดือนมกราแล้วก็คือปีนี้แหละ เออแล้วนี่ก็จะเป็นคลิปแรก ของปีนี้ แล้วก็นี่ก็คือจะเป็นสิ่งก่อสร้างแรกของปีนี้ด้วยแล้วกันนะผมนะ ก็ไปดูในคลิปกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยไปเย่ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันแล้วกันนะผมโอ้โห ซึ่งวันนี้เราจะทำอะไรกันเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำต้น Merry Christmas กันนั่นเอง นะเลยคริสต์มาสไปแล้วก็ทำสักหน่อย เดี๋ยวก็คือลงคลิปวันที่หนึ่งเลยนะครับเออแต่ตอนแรกว่าจะทำคลิป เออเขาดาวใช่ไหมแต่ว่าเออบ้านผมอ่ะมันจุดพลุเสียงดังเว้ยตอนแบบเที่ยงคืนอะไรเงี้ยว่าจะไลฟ์สดเขาดาวเออไม่เอาดีกว่ามันจุดพลุเสียงดังมันจะเป็นการรบกวนด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยเป็นคำเป็นคลิปสั้นเอานะครับคลิปสั้นแบบ ลงเขาดาวเนาะซึ่งผมก็ได้ทำการนี่เตรียมของ ไว้เรียบร้อยแล้ว นะคือซึ่งถามว่าหาคอนกรีตกับสีเขียวจากไหนใช่ไหมคือผมทำฟาร์มเออมินิ มินิกระบองเพชรไว้นะครับอืมใช่ซึ่งตอนแรกเนี่ยคือผมได้ทำคลิปนี้ไว้แล้วนะครับคลิปไอเนี้ย คือทำมาแล้วสองช็อตนะครับอืม แล้วคือแบบเออแบบมันรู้สึกว่ามันนานไงเลยเอ้ยมันใกล้คริสต์มาสแล้วเรา ทำไอ้นั่นก่อนดีกว่าต้นคริสต์มาสยักษ์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวอันเนี้ยเราค่อยไว้ที่หลังเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพอปีใหม่ปุ๊บเราก็ทำอันนี้เลยซึ่ง part นี้ part ที่เท่าไหร่ทุกคน part นี้ part ที่สิบแล้วเย่ นะเราเดินทางมาถึง part ที่สิบแล้วนะครับอืม แต่คนอื่นเนี่ยมันคงจะแบบเอ้ยธรรมดานะแต่แบบเออช่องเรานี่มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่า เออ ช่องเรานี่แบบเดินทางมาถึง part สิบเนี่ย มันช้าเหลือเกินโอเคเราก็จะ วางขึ้นมายี่สิบบล็อกก่อนเราจะสร้างต้น คริสต์มาสตรงนี้ เลยโอเค ตรงนี้ดีไหมอ่ะมันดูแบบไม่ค่อยดีเลย เออตรงนี้แล้วกันตรงนี้ตรงนี้นี่ เออ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะทำแบบเป็นตกแต่งไฟเปิดไฟตอนคืนอะไรนี้อย่างนี้ด้วยนะทุกคน มันก็อาจจะสวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ เออ จึ๊บวางไปวางไป นี่ต้นไม้เราไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเสร็จทันหรือเปล่าว่าถ้าคือผมตั้งใจว่าต้องเสร็จให้ทันอ่ะวันเนี้ยต้องทัน เพราะว่าอะไรคือผมจะทำโอ๊ยผมจะได้ทำคลิปเรียวอ่ะเออไม่ใช่คลิปเรียวคลิปสั้นเขาดาวได้นะครับแบบ เออนั่นแหละเนาะก็ได้ทำได้ทันเนาะ ก็เลยแบบอยากทำคลิปเนี้ยให้มันเร็วๆนะ ใช่ให้มันเสร็จเสร็จแล้วผมไม่ได้เอาปีกอะไรท่ามา เอ่อแอกโอ้โหสองหัวใจ จืบเอานี่มา แล้วก็เอาปีกอีไรท่ามาด้วยนะครับ กันตาย โอเค จืบเราจะได้ลอดลงมาได้อย่างสวยงาม คือผมอันนี้คือผมไม่ได้คิดแนวหรือว่าเป็นสภาพต้นไม้แล้วว่าผมจะทำไงคือ เอ่อด้นสด <laughs> ด้นสดทุกคนไม่ไม่ได้คิดอะไรไว้งั้นตอนแรกว่าจะทำคิดแหละเออแต่มันไม่ทันแล้ว คืออันเนี้ย ไอ้ฐานทัพใต้ดินเนี้ยคือมันก็ปาวันที่ยี่สิบสามแล้วเออทำวันที่ยี่สิบสามใช่ปะแล้วคือกว่าจะเตรียมของเตรียมพวกคอนกรีตแล้วพวกเนี้ย แล้วก็แบบ ไอ ไอคอนกรีตมันก็แบบหายากด้วยไง มันไม่เชิงหายากเนาะคือมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะมันคือ มันใช้ก้อนกรวดกับทรายทรายนี่ไม่มีปัญหานะเพราะเราขุดมาอยู่แล้วเนาะ ตอนแรกว่าจะใช้ที่เออบล็อกเทราคอตต้านะเออแต่ไม่เอาดีกว่าเอา คอนกรีตแหละ น่าจะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วก็ดีที่สุดแล้วโอ้ฟ้าผ่า มันยังไม่ผ่าใส่เออ มันยังไม่ผ่าใส่นี่ผมใช่ไหม ต้นไม้ เอาอือแล้วไม่ได้กางปีกน้ำหนึ่งต้องใช้พลุด้วยหนึ่งพลุพลุโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติด ต้องใช้พลุเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องบินขึ้นไปด้านบน ใช่โอเคเอา เออเรามีนั่งร้านนี่ว่ะเฮ้ยแต่เอามาก่อนแล้วกัน แล้วก็ เอา แล้วอ่ะเดี๋ยวเราออกออกประตูทางนี้แล้วกัน ผมได้ทำการขุดเจาะห้องไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ คือมันเขาเรียกว่ามันมันไม่ได้ใหญ่อะมันแต่ว่ามีอีกมันมีหลายชั้นนะฮะอันนี้ มีสามชั้น แล้วก็คือผมทำแบบคล้ายๆพี่เมอร์ร้านแหละเออแต่ว่าก๊อปกันก็ได้ นะแต่แต่แต่มันไม่เชิงนะมันมันมันไม่ได้ก๊อปร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะของพี่เมอร์ร้านแบบไงมันแบบ เฮ้ยบินดิ ปึ๊บ คืออันเนี้ยคือผมมันมันไม่ใช่แบบผมแบบเหมือนที่มือร้านนะมันคือคล้ายๆศูนย์วิจัย อะไรประมาณนั้น อืม มันคือศูนย์วิจัยอืมไม่ใช่ศูนย์วิจัยศูนย์วิจัยต้นไม้แห่งนี้นั่นเองเออ ศูนย์วิจัยต้นไม้คริสต์มาสโอเคเราจะทำการเอานั่งร้านถามว่าผมเอานั่งร้านมาจากไหนก็คือ เออเสกมาเอ้ยไม่ใช่ คือจำที่ว่าที่เราบอกว่าเราได้เจอเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น biome bamboo jungle ใช่ เราได้เจอ biome bamboo jungle นั่นเอง ทำให้เราเนี่ยได้มีไม้ไผ่ใช้กัน แล้วก็ได้ทำการเอาสามารถสร้างนั่งร้านได้นะครับ อืม ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน เนาะ โอเคก็จะเอามาครับของสำหรับคนกรีดคือมันใช้เวลาติดตัวที่ค่อนข้างนานนะครับ มันก็ไม่นานเลยหรอกครับผม เออคือตัวขี้เกียจมันเข้าสิงแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเยอะ อืม จริงอ่ะ มันแค่มีตัวขี้เกียจเข้าสิง โอ้ย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เออแล้วก็ต้องขุดนี่ออก เออ อ่ะเราจะมาทำการปลูกกันเลย นี่ สีประมาณนี้ เออก็จะลงไว้ด้านล่าง จึ๊บ โอเค เอาไว้นี่มา นั่งร้านนั่งร้าน ปึ๊บ อืม คลิปนี้อาจจะใช้เวลาค่อนข้างจะนานผมอาจจะไม่นานอาจจะตัดต่อแบบเหลือแค่สิบนาทียี่สิบนาทีอะไรแบบนั้น อืม ปึ๊บเราต้องทำการ วางนั่งร้าน แม่งเอ้ย มันตกลงมาด้านล่างเสร็จแล้ว นะฮะเราจะวางนั่งร้านไปอืมเอาอีกตัวหนึ่งแล้ว โอเค เอาตก เอา ตกเรียบสามอันเลย โอเค เราจะทำการวางไปวาง เดี๋ยวเราค่อยทุบไปทีเดียว คือ ถ้าทุบแบบนี้มันจะร่วงหมดปะ โอเคมันจะร่วงหมด ทั้งนั้นเราก็วางไป วางตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวนะทางลงทางโอเคเอ้าแล้วจะลงทำไมเรา ขึ้นไปสิ โอเคทางลงเราอยู่ตรงตรงนี้ทางนั้นเราอย่าปิดตรงนี้ กึบ แล้วก็ กึบกึบ เราก็ทำการลงไป อือหือตกแต่ว่าเราก็ถือว่าเป็นการเก็บนั่งร้าน เอ้าทำไมมีนี่สองอัน อ๋อตอนนี้ต่อนี่ใช่ไหม โอเคไม่มีอะไรยากนะมีหมีโคโลกเกิดด้วยแต่นี่มันไม่ใช่โคโลกนะหมี มันเป็นแค่เออภูมิประเทศภูมิประเทศแบบ หนาวๆเฉยๆนี่มันไม่ใช่แบบ ทวีปด้วยซ้ำโอเคจะลงมา ลงมาอีก อ่าทุบมานี้ แล้วมันก็จะแตกหมดแล้วเราก็ต้องวาง อันคนขอตัดไปตอนที่ผมเนี่ยเออสร้างได้ครึ่งเลยแล้วกันนะผมอ่ะเดี๋ยวผมตัดไปอีกรอบหนึ่งเพื่อมันกลับไปเวลาไปว้าวผม ทุกคน อืมตอนแรกมันสมควรคลิปนี้มันสมควรที่จะลงเมื่อวานนะครับวันที่สามสิบเอ็ดตอนสามทุ่ม แต่ว่าพอดี ต้นคริสต์มาสมันเหลี่ยมเกินไปครับ ก็เลยต้องปรับแก้ใหม่นะครับก็อาจจะลงวันที่สองก็คือวันพรุ่งนี้ วันนี้วันที่หนึ่ง ก็เลยตอนแรกคือมันเหลี่ยมกว่านี้เยอะเลยนะครับสำหรับต้นคริสต์มาส เออดูดิสภาพ แม่อะคือ ไม่รู้ว่าจะทำแบบเสร็จทันหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยว่าเออเราจะทำดาวตรงยอดมันยังไงนะ นี่คือสภาพด้านในเออคือผมได้ทำการปรับไม้ในจาก ยี่สิบบล็อกเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ลืม เออซึ่งผมได้ค้าแบบพวกของมาเพิ่มเลยนะเป็นแบบ พวกอะไรอะนั่งร้านเนี่ยนั่งร้านจากที่มันมีแค่ครึ่งกองครับมีสามกองเลยแต่ว่าไม่รู้ตอนนี้มันอยู่คนหรือเปล่าว่า มันคือน้ำแข็งพวกเนี้ยมันจะดูด item เว้ย แล้วคือตอนเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่า item อะพวกนั่งร้านอะมันจะมีครบหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ มันตกมาตรงนี้ทำไมวะเนี่ย แป๊บนึง เราต้องขุด อาขุดตรงนี้ก็ได้ นี่ไม้คือเราต้องเก็บรายละเอียดทุกคน ปึ๊บแล้วเราก็เอา เจ้าตัวนี้มา อ่าฮะคือผมอาจจะรีบๆทำนะ คือคลิปนี้อาจจะสั้นๆ เพราะว่า รีบ เออ ไม่มีอะไรเยอะหรอกมันรีบ ปุ๊บเราจะยื่นออกไป โดยการกดชิปแล้วก็ถอยหลัง ยื่นมาหนึ่ง จึ๊บ เออยื่นมาไม่เยอะนะทุกคน กึ๊บแล้วก็ เออ กึ๊บเออมันทำแบบนี้ได้นี่หว่าลืมไป แล้วก็วางไปโอเคก็ประมาณนี้ ซึ่งผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดาวไปทำไงผมบางทีอาจจะให้ทำเป็นวงกลมแค่นั้นเลยวงกลม วงกลมแบบรอบอันนี้ไว้ผมทำดาวไม่เป็นนะฮะเออ ก็นั่นแหละ ก็เลยว่าจะทำวงกลมไว้เฉยๆ ก็จะไม่มีตกแต่งอะไรนะสำหรับด้านบน หรือวางไปนี้ ตรงนี้ก็วางไป วางไป ตรงนี้นะผมทุกคน อ่าฮะเอ้ยทำเป็นแบบกลมๆเฉยๆนะ อือฮึ แล้วก็วางโอเคครับฐาน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราต้องปึ๊บขึ้นมา แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวค่อยเก็บมุมเก็บขอบที่หลังนะทุกคน เออ อือฮึเดี๋ยวถ้าบล็อกตกนี่ผมคือผมไม่ได้ซีเรียสแล้วเพราะสีเหลืองอ่ะมันใช้แค่ด้านบนนิดเดียวเว้ย เออ ผมไม่ได้ซีเรียสแล้ว คือ มันอาจจะไม่ตกเข้าไปตรง ไอ้ตรงบล็อก snow ที่มันดูดดูดของนะทุกคน เออแต่มันจะตกอยู่แค่ตรง เขาเรียกว่าอะไร ตรงต้นต้นคริสต์มาสนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่า มันก็ดูใหญ่เหมือนกันนะ ถ้าทำไม่ได้ คือมันยังมีวงจรในด้วยนะครับ มันแบบวงจรพอตอนกลางคืนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเป็นแสงสว่างออกมานะครับ อืม ไม่รู้ทำได้หรือเปล่าเนาะแต่ระดับผมมันต้องทำได้ทุกคนใช่ไหม เออเดี๋ยวนะทำไมอันนี้มัน อ๋อ ทุบ เราจะต้องทุบทุบด้านนอกใช่ปะเออต้องทุบด้านนอกดิ คือบางทีแล้วมันก็จะตกลงไป ทีก็ขอภาวนาให้มันตกตกต้นคริสต์มาสแล้วกันนะอย่าให้มันร่วงด้านล่าง พอร่วงลงด้านล่างเนี่ยมีสิทธิ์หายเยอะมากทุกคน นี่เออตกลงต้นคริสต์มาสนี่แหละ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก ตกลงไปเออทำไมผมไม่เอาไปทำเป็นฐาน เออเนาะทำเป็นฐานของชั้นที่สองแต่ว่าไม่เป็นไร คือช่วงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยว่างนะทุกคน เพราะว่ามัน โรงเรียนผมมันก็มีงานเยอะแหละเออ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวนะ นี่โอ้โหยังไม่ยังไม่เริ่มอะไรเลยมึงปาไป กองหนึ่งแล้วเหรอ What the fuck เดี๋ยวอ๋อ ตกใจหมดไปถูก มันมีกองหนึ่งในกระเป๋าเนอะโอ้ยกองหนึ่งเลยเหรอ ตกใจไปโถถัง เออตรงชั้นนี้จะมีแค่นี้ แล้วก็ต้อง เออไต่นั่งร้านไปเนี่ย มัน อื้อหือโคตรเกลียดเลย ไอ้เจ้า snow powder มันชื่อ snow powder ปะ ไม่ใช่เดี๋ยวมัน ถ้าเป็น snow powder powder มันจะกลายเป็นเออผงผงหิมะนั่นไงมีบล็อกหนึ่ง จึ๊บอ๋อนี่มีสองบล็อกบล็อกนี้ด้วย เราก็ต้องขึ้นไป แล้วก็ต้องไปเก็บบล็อกนู้น เอ๊บ อ๋อไม่ถึงอีก จึ๊บเก็บบล็อกนู้นเก็บบล็อกนู้น ขึ้นไปสิ แล้วก็ปึ๊บโอเคถึงแล้วเราก็ กลับไปที่นั่งร้าน แล้วก็ขึ้นในบนบนสุดเลยรอบนี้เราเห็นอะไรเราจะไม่เก็บแล้วนะครับทุกคน อืม ได้แหละเออ เอ้ยไม่ถึง เดี๋ยวต้องหน้าต้องใช้พุมาช่วยเออเออเอออือหือเกิดตาย คือผมไม่รู้นะที่ตรวจจับแสงอาทิตย์นี่จะเอาวางไว้ไหนดีแต่น่าจะเอาวางไว้ตรงจุดยอดหนึ่งอันอืม หนึ่งอันอันเดียวพอนะจุดยอด จะขึ้นไป ขึ้นไปสิ เออ ขึ้นขึ้นขึ้น น่าจะต้องใช้เจ้าตัวพลุ หืมบินไปไหน อ่ะเราก็ต้องหาที่ landing ดีๆ ปึ๊บจอดแน่นอน อึ๊บอืมไม่มีบาดเจ็บ ไร้ร่องรอย ปึ๊บโอเค ตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะทำเป็น จึ๊บ แล้วก็เป็นฐานออกมาแบบ นี้ เราก็จะ ปุ๊บ เอ้ยไม่ต้องเออตรงเนี้ยถูกแล้วปะโถ ตรงเนี้ยเราต้องทุบออก ปึ๊บโอเคกระเด้งเข้าตัวดีมาก แล้วก็ทำการถ้าเสียงเข้าการในขออภัยนะทุกคน ทำการตอบมาแบบนี้เลย นี่ เออเดี๋ยวส่วนตัดมุมตัดขอบก็ช่างหัวมันไปก่อน เนาะ โอเคกลัวบล็อกมันไม่พออ่ะเออทุกคน คือถ้าบล็อกไม่พอนี่คือตายแน่นอนนะต้องไปทำใหม่และไอ้สีเหลืองเนี้ยเออดอกทานตะวันนี่มันก็คือผมเจอที่มีดอกทานตะวันเยอะๆแหละหรือแดน ดอกสีเหลืองอ่ะเออดอกออกให้มันทำสีเหลืองได้อ่ะดอกแดนดีไลออนปะ น่าจะใช่แหละเนาะ เออใช่แหละดอกแดนดีไลออนน่าจะทำสีเหลืองได้เหมือนกันนะทานตะวันก็ทำได้เนาะ เออ ถือต่อไป คือก็ทำสีเหลืองได้ทำไม่เยอะเว้ยแต่จริงมันยังมีสีเหลืองอยู่ในบ้านอีกนะแต่คือนี้ที่ผมทำมาแค่อย่างละสองกองเนี่ยคือมันน้อย แล้วคือผมแบบไม่อยากทำแบบเออเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเกินอ่ะ ใช่ คือเกินไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วอะไรอย่างจากเนี้ยอืม แล้วก็จะค่อยๆทำมาแต่ถ้าผมทำไอ้ตรงยอด ถ้าผมทำไอ้ตรงยอดนี้เสร็จปุ๊บผมก็ เอ่ออาจจะตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จทั้งหมดเลย เนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะแบบ เออ ช้าเดี๋ยวคลิปมันจะ จากปกติคลิปมันจะสั้นสิบสี่นาทีใช่ไหมมันอาจจะปาไปหนึ่งชั่วโมงเลยก็ได้นะเออใครจะไปรู้ โอเค ก็จะวางวางวางมา ซึ่งผมก็จะตัดขอบตรงนี้ เออเอาบล็อกมาโอเคบล็อกบล็อก อือฮึ เออ โอ้ยตกอีกปะโถ แหมต้องขึ้นไป ขึ้นไปด้านบนขึ้นขึ้นขึ้น อย่าตกสิปะโถ โอเคเราจะขึ้นไปขึ้นไป อือฮึ แล้วเราก็จะมาตรงนี้ แล้วเราก็กระโดด ปุ๊บ โอเค โอ้โห มันจะมืดอีกแล้วเหรอ ไม่ได้พกเตียงมาด้วยสิ ปุ๊บ เอาเก็บมา โอ้ มันตก ปล่อยไป โอเค นี่ไม่ตก เอานี้มา อย่าให้บล็อกตกนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่พอ เอามา เออ อันนี้ตกติดขาด โอ้ มันตก โอ้ไม่ อึ๊บ โอเค ไม่ตก very good อย่าตก อย่าตก อ่า มันตกไปแล้ว อันนี้ โอ้ ตก อีกอันหนึ่ง โอ้โห มันตกเยอะจัง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ตกเรียบเลยอ่ะ ทุกคนมันตกแบบ อือหือ ตกรัวๆ แล้วเราทอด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  มันยังไงทอช อือฮึ ก็จะวางไป ปึ๊บ วาง โอเค ซึ่ง เราจะทำเออไว้ชั้นหนึ่งไหม หรือว่าเราจะทำขึ้นเป็นวงกลมเลย เอาขึ้นวงกลมเลยก็ได้เนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวไฟเดี๋ยวค่อยวางไว้ที่หลังนะทุกคน อือฮึ เดี๋ยวผมค่อยทุบบล็อกแล้วก็วาง แล้วก็สีเหลืองน่าจะใช้แค่นี้แหละ น่าจะพอแล้วสำหรับการทำด้านบน อือฮึ จึ๊บ เออ ถ้าเสียงเข้ากันในขออภัยนะทุกคน ปึ๊บ อือฮึ อ่า วางไป วางไป คือไอตัวละแสงอาทิตย์นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเอาไว้ด้านในโดมเนี้ยมันจะได้หรือเปล่า บางทีอาจจะไม่ได้ เออ ปึ๊บ โหมันจะพอปะเนี่ย รู้สึกเหมือนจะไม่พอเลยอะ ดูอยู่คนมันน้อยมาก มันเหลือแค่ติ๋วหนึ่งเอง โอเค เราจะต้องวางให้มันครบนะทุกคน ถ้าไม่ครบเราต้องกลับบ้านไม่ไปทำใหม่ อ้าย ก็ขอภาวนาให้มันครบ มันร่วงไปเยอะด้วยเหมือนกันแหละ ปุ๊บ เฮ้ย เหมือนจะไม่พอเลยอะ ไม่นะ มันต้องพอสิ ฮัลโหล มันต้องพอ อย่าล่วงนะ อย่าล่วงนะ อย่าล่วง ปึ๊บ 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 มันต้องพอสิ มันต้องพอ ปึ๊บ ปึ๊บ พอไหมเออ อุ๊ย เกือบ เกือบไปแล้ว อึ๊บ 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 อย่าพอดีนะ พอดีปุ๊บแปลว่าไม่พอทันที เราจะทุบตรงนี้ ทุบ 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 ทุบมัน ทุบ แล้วก็ทุบตรงนี้ ทุบ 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 ทุบไป ทุบ หืม ไปล่วงอะไรอยู่ด้านบน อ่า เดี๋ยวเออลงมา แล้วก็ต้อง ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ทุบ อ๋อ สิบสี่อันไม่พอแน่เลยทุกคน เออ มันไม่น่าพองั้นเดี๋ยวผมขอทุบบล็อกทำไอ้นี่ก่อน วางเป็นตัวไฟ เออ เออ โอ้โหมันตกด้านล่างอีกแล้วอะ ดูดิทุกคนมัน อื้อหือ ตกยับยับ อย่าตกขอร้อง ให้มันเหลือบ้างเหอะนะ โอ้ ตกอย่างเงี้ย อย่าตกได้ไหม เออนี่มันต้องมา ปึ๊บ โอ้โหมันแบบใกล้ๆมันชอบกระเด็นออกไปด้านนอก อย่าตกบล็อกสุดท้าย เออไม่ตก โอเค ตรงนี้จะวางเป็นเจ้าตัว เออโคมไฟ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ พอตอนเช้ามันก็จะดูน่าเกลียดหน่อยเนาะ แต่ว่าตอนกลางคืนก็อาจจะสวย ใช้คำว่าอาจจะสวย โอเค นี่ วางไป ปึ๊บปึ๊บ วาง วาง วางไป ปึ๊บ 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 เราก็จะทำการวางแล้วก็วาง เรามีบล็อกไหมที่ไม่ใช่ อื้อหือ ไม่มีอีกปะโถเอ้ย แล้วผมต่อยจะขึ้นมาไม่เอาบล็อกให้มันดีๆทั้งนั้นเราขอแบบ เออ มักง่ายแป๊บนึง แล้วขอยืมสัก มันก็ไม่พออยู่ดีอะ เออ เออ เดี๋ยวต้องบินไปเอาพุเอาหนึ่ง ไม่ใช่เอาพุเอาของ หืม เร็วเกิน เดี๋ยวตกกระต่าย เออ ผมจะเอาบล็อก บล็อก เอาบล็อกดินมา คือเอาไม่เอาบล็อกดินมาจากไหนนะครับ ก็คือเอามาจาก เออ ก็ถามได้เอามาจากบ้านนั่นแหละเนาะ ก็คือ ถามว่าเอามาทำไมนะ คือใช้แบบต่อ ต่อไปข้างๆนั่งร้านเว้ยทุกคน เพราะว่าถ้าเราต่อไปตรงๆเนี่ยนั่งร้านมันจะได้แค่หกบล็อกเว้ย อืม นั่นแหละ ก็เลยเออเอาแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ขึ้นไป ไป แม่งบ้า บ้าจริงเลย เออ เอ้ย โห แล้วล่วงยาวเลย แม่งเอ้ย what you know what you know โอเค เราจะขึ้นไป ขึ้น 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 โอ้โห ตก ตกเยอะมาก เปิ๊บ เผลอๆเนี่ยหมา มัน มันแบบ มันดูใหญ่แบบไม่สมประกอบเลยเนี่ย แบบมันดูใหญ่แบบ หืม ใหญ่เกิน อะไรประมาณนั้นอ่ะ โอเค เราจะเอาบล็อกมาต่อแบบนี้ ก็ขอมักง่ายนะครับ อืม คือถามว่ามักง่ายแล้วก็แบบนี้ เออ จะทำไงดีอะ เออ อ่ะ ใช้พวกฝึกก่อน ถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บใช่ไหม อ่ะ วางไป นี่ เราต้องเอานี้ขึ้นมาก่อน เออ อ่าฮะ อันนี้มันจะไม่ส่องสว่าง ถ้าเราปรับเป็น เนี่ย ต้องปรับเป็นสีฟ้าแบบนี้ ใช่ไหม ใช่ปะ จะมีกระแสไฟไหม ไม่มี อ๋อ ต้องขึ้นก่อนปะโถ โอเค แล้วเราก็จะต้อง ปึ๊บ ถับไปสี ฟ้า โอเค มีกระแสเลสโตน โอเค แล้วก็ต้องวาง อื้อหือ มัน โอ้ มันยุ่งยากแท้เว้ย โอเค แล้วต้อง มันเนี่ย มันต้องวางแล้วมันต้องติดสองอันนะทุกคน เราจะต้องทำยังไง ให้มันติดสองอัน อ่าฮะ เราต้องวางดิน ใช่ เราต้องวางไง มันต้องวางทุกคน อ่าฮะ ปึ๊บ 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 วางไปรอบๆนี้ เราก็จะต้องปึ๊บ เออกระแสไฟมันดูอ่อนดีฮะ ปึ๊บ เนี่ยมัน เอ้ย อยาก มันดูยุ่งยากแท้เว้ย ปึ๊บ แล้วมันก็จะมีแบบ บางอันที่มันแบบ มันจะไม่ได้เข้ากระแสเนี่ย เออ เออ อันนึง เออ อันนี้ไม่ใช่ ปึ๊บ ไม่ อันไหนที่กระแสไฟยังไม่หมด อันนี้วะ โอ้โห แล้วจะต่อมันยังไงวะเนี่ย โอ้ยยุ่งยากจังวะ อันหนึ่งเราต้องทำการ คิดค้นวิธี อ่า อันหนึ่งขอกบนี้ออกออกมือก่อน โอ้โห แล้ว ไอ้รถเวรเลย จะมาทำไมตอนนี้เพื่อดู แล้วดูเสียงรถดิทุกคนแม่งโคตรน่ารำคาญเลย ผมขอไอ้นี่ก่อน เอาอันนี้มา เจ้าตัวคอส แล้วก็ปัก มันดูยากกินจังเนาะ โอเคนะ แต่เพื่อความสวยงาม เราก็ต้องทำ ปึ๊บ อันนี้ อันนี้ไม่เอา เออ ต้องเอาดิ ปึ๊บ แล้วก็ต้อง ปึ๊บ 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 เนี่ยดูมันดิ การต่อกระแสไฟนี่มันโคตรยากเลยอะ อ่ะดู สภาพ แล้วพอต่อทั่วเต็มห้องก็จะเป็น สภาพเนี้ย มันก็จะไม่มีอันไหนติดสักอันเลย น้องทำยังไง น้องทำยังไง อ่ะ ไปติดอันนี้ใช่ไหม แล้ว แล้วไงต่อ มันก็จะไปติดอันนี้ What the fuck โอเค เราต้อง วางไป คือมันต้อง เอออ่า อ่า เอออืม เออ เออ ดีครับทุกคน ดีเวอร์เวอร์เลยอ่ะ อึ๊บ แต่ไม่ได้ มันต้องทำยังไงวะ ฮัลโหล อ่ะ คำหนึ่งดิน บล็อกดิน ต้องใช้บล็อกดิน ต้องใช้บล็อกดิน โอเค อ่าฮะ ถ้าเสียงเข้าการในขออภัยนะครับ ปึ๊บ อืมอืม เอ่อ ใช้เวลานานได้เลย อาจจะลงวันที่สามแล้วเนี่ย โอ้ย เออเราต้องใช้ slab ดิ เออทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปทำวงจรนี้ให้เสร็จนะครับ ขอทำแบบทั้งไอเนี้ยให้เสร็จเลยเดี๋ยวผมมาทุกคนเออเดี๋ยวผมมาแป๊บเดียว คน นะ ตอนนี้ก็ทำการตกแต่งต้นคริสต์มาสนี่เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งพวกเรียนแล้วว่า มันคือจำคลิปสร้างหอคอย creeper ได้ปะคือมันไม่ใช่หอคอยหรอก มันคือการสร้างที่ปั๊ม creeper มา คือไอ้คลิปนั้นอะ ใช้เวลาสร้างหมดหนึ่งสัปดาห์นะ แต่นี้ใช้เวลาสร้างหมดนะฮะ คือ หนึ่งเดือนนะ อาจจะแบบใกล้ๆหนึ่งเดือนนั่นแหละ แต่ว่าคือในใช้เวลาสร้างถึงหนึ่งเดือนนะครับ เพราะมีเหตุผลสามประการด้วยกัน ประการแรกนะครับ คืองานนะครับ ที่โรงเรียนเดี๋ยวให้จะมีเยอะ แล้วก็มีการบ้านเลยนะแล้วก็เออนั่นแหละมันพอมันใกล้สอบมันก็จะมีงานเยอะ แล้วก็เอออย่างที่สองก็คือผมขี้เกียจ เป็นเหตุผลที่เราเจอกันทุกคลิปนะครับ ก็คือ หายไปนานๆนี่คือคิดไว้เลยนะขี้เกียจแล้วสองก็ไม่สบายเอ้ยสามก็มาไม่ค่อยสบายนะครับ เพราะว่าพอคลายรู้สึกแล้วก็ตากแดดเอ้ยตากแดดตากลมนะฮะแล้วก็ต้องไปว่ายน้ำ โอ้โหมันมันก็เจ็บคอไม่สบายนะ แล้วก็ พอเล่นน้ำเสร็จเออทำเข้าฐานแบบเกี่ยวกับน้ำเสร็จมาแล้วคือมันต้องมาตากแดดแล้วก็เดินอีกเออแล้วคือแบบ มันเจ็บคอแล้วก็ปวดหัวมากเลยเว้ยทุกคนแล้วคือ เลยทำให้คลิปนี้นะเลทไปถึงเดือนหนึ่งเต็มๆเลยนะครับอ่ะเราจะไปดูสภาพต้นคริสต์มาสของเราที่สร้างเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะมันก็ดูกองแกงมากๆเลย คือมันต้องตอนคืนนะไอ้ต้นต้นนี้แต่ว่า มันก็ไม่ดีหรอกดูตอนคืนนะมันก็เหมือนเดิมอ่ะเออ มันแค่แบบเออเปลี่ยนตอนเช้าตอนคืนอะไรมานั้นเนาะ โอเคเราจะไปดูกัน ปึ๊บ นี่ปึ๊บนี่นะบนคือช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น Minecraft นานๆมากเลยนะผม อ่ะขอขึ้นบนหน่อย ช่วงนี้คือไม่ค่อยได้เล่น Minecraft คือโอเคเราต้องร่อนแล้วเราก็ต้องค่อยๆลงไป ไอ้มานี่ปุ๊บอ่าเอ้ยเกือบตกนี่ก็คือตอนแรกก็จะทำเป็นวงจรไม่เอาแล้ว เอาเป็นหินนี้ดีกว่าแล้วก็ทำการลดไซส์มันนะฮะเพราะว่า อันมันดูอันใหญ่เกินแล้วมันไม่สมส่วนอ่ะเออมันไม่สมมาตรนะทุกคนแบบมันใหญ่แบบ อือหือใหญ่เกินอ่ะเออ ก็คือต้องมาเปลี่ยนให้มันดูสมมาตรกันนั่นเองนะเออก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับนะ อ่านี่ก็คือรอบๆตัวของมันนะครับนี่คือด้านหลังเออ เอ้ย อะไรวะเนี่ยแล้วก็ต้องเกิดอ๋อไม่ได้เซฟไว้ อ่ะเดี๋ยวเราต้องบินกลับอีกรอบหนึ่ง เออต้องไปทางนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เออ ต้องไปทางนี้แหละจำได้อยู่ครับผม โอเคถ้าเสียงแปลกๆก็ขอโทษด้วยนะครับนะคือผมเข้าค่ายเนี่ยวันที่สิบเก้าเว้ยคือตอนเนี้ยมันยังมันยังไม่หายเลยไอ เจ็บคอคือมันก็ยังเจ็บๆอยู่นิดนึง นะ โอเคเราจะมุ่งหน้าไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค เบิร์บ คือเดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวคลิปใหม่นะที่ผมคิด <laughs> เออตอนนี้คือคิดไม่ออกเลยว่าคลิปใหม่ทำอะไรดี นะก็ไม่รู้กันว่าเราจะทำคลิปใหม่เกี่ยวกับอะไร นะครับผมนะ โอเคปึ๊บโอ้โหเราอยู่ไหนวะเนี่ย นี่เราอยู่ไหนกันครับเนี่ยทุกคน What the fuck เฮ้ยนี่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  นี่เราใกล้ถึงแล้วทุกคนจำได้จะเกือบตาย เกือบตายรอดแล้วไม่ล่ะ ก็อยู่ตรงหุบเขานี่แหละเนาะ นะเอ้ยไงไงเจอเจอยอดมาแล้ว ผมเจอยอดมาแล้ว ต้องบิน เอ้ยมีเจอมรกตด้วยเมื่อกี้ นี่ไง เออต้นคริสต์มาสแสนสุขของเรานะผมนะโอเคเราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยต้นคริสต์มาสแสนสุขของเราแต่เออแต่เราจะไม่ขึ้นไปด้านบนเพราะผมขี้เกียจไป โอเค อ่ะ ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะผมนะความขี้เกียจผมหนึ่งเดือน อ่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามมาถึงวันนี้ด้วยละกันนะผมแล้วก็ เราจะทานเออซีรีส์นี้มาถึง part ที่สิบแล้วอู้หูนะก็ติดตาม part ที่สิบเอ็ดด้วยละกันนะผมนะซึ่งสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยละกันนะผมนะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับผม